นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ กลับมาพบกับคุณครูพลในคลิปแรกนะครับ คลิปในวันนี้คุณครูพลจะ สอน นักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ การปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะครับภาพนี้เนี่ยเรามาดูกันนะครับ ภาพนี้ ตามลูกศรนะครับลูกกวางเสือช้างนะครับ เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าไม้ ในดิน มีพืชหรือแมลงต่างๆ อาศัยอยู่นะครับ ส่วนในแหล่งน้ำนั้นก็อาจจะมีพืชน้ำมีสัตว์ที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำเช่นเดียวกันนะครับ เรามาอ่านกันเลย การปรับตัวของสิ่งมีชีวิตคือ สิ่งมีชีวิตประกอบด้วยพืชและสัตว์ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เนื่องจากการปรับตัวให้มีลักษณะที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมคำเหล่านี้หมายถึงอะไรครับนักเรียน การปรับตัวเช่น กระบองเพชร ลดใบเป็นหนามนะครับ เพื่อลดการคายน้ำนั่นเองเพราะว่าต้นกระบองเพชรนั้น อยู่ในทะเลทรายนั่นเองเนื่องจากว่าในทะเลทรายนั้นน้ำ ค่อนข้างเป็นสิ่งที่หายากนะครับ ต้นไม้จึงต้องปรับตัวเองนะครับทำให้ตัวเองสามารถอยู่ รอดนะครับเรามาดูกันการปรับตัวของพืชมีอะไรบ้าง เช่น มะม่วงกุหลาบ ดอกเข็ม พืชบางชนิดเจริญเติบโตได้ดีในน้ำ เช่น บัว จอก แหน พืชบางชนิดเจริญเติบโตได้ดีในแห้งแล้ง เช่น กระบองเพชร ดังนั้นถ้านำพืชมาปลูกในที่ที่ไม่เหมาะสมนะครับ พืชก็อาจจะเจริญเติบโตได้ไม่สมบูรณ์ หรือบางครั้งอาจจะตายได้ เช่น ถ้านักเรียนนำมะม่วงไปปลูกในแหล่งน้ำที่มีน้ำเยอะๆนะครับ แน่นอนเลยต้นมะม่วง ตายแน่นอนนะครับ หรือนักเรียนนำ ดอกบัวนำต้นบัวนะครับ มาปลูกบนดินเลยนะครับ ดินที่ไม่ชุ่มน้ำนะครับ ดอกบัวก็จะเกิดการเหี่ยวเฉาเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าการปรับตัวของสิ่งมีชีวิต หรือการปรับตัวของพืชนั่นเองนะครับ ดูจากภาพเห็นไหมลูก มะม่วง ถูกปรับตัวให้สามารถหาอาหารบนพื้นดิน ที่ ไม่ได้มีทั้งไม่ได้แห้งแล้งเกินไป และก็ไม่ได้ชุ่มน้ำมากเกินไป ส่วนต้นกระบองเพชรนั้นถูกออกแบบมาให้อยู่ในบริเวณพื้นที่ที่เป็นดินทราย หรือว่าเป็นบริเวณพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะแห้งแล้งนะครับ ส่วนบัวนั้นถูกสร้างมาเพื่อ ให้อยู่ในบริเวณที่เป็นดินเลน ดินโคลน หรือว่าเป็นดินที่ชุ่มน้ำตลอดเวลานะครับ เรามาดูอันนี้กันเลย การปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมเป็นการทำตัวให้กลมกลืนหรือจัดตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่แปลกไปจากสิ่งแวดล้อมเดิมเพื่อช่วยให้สิ่งมีชีวิตนั้นอยู่รอดพ้นจากศัตรูหรืออันตรายต่างๆได้อย่างที่เรียนอาจจะสังเกตภายในบ้านของเรานะครับมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่ ไม่ว่ามันอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงสี ตามที่ที่มันอยู่ได้เพราะว่าเนื่องจากเป็นนกลไกการเอาตัวรอดของมันนั่นเองนะครับน่าจะทราบไหมเอ่ยว่ามันคืออะไร มันคืออะไรเนาะ คุณครูจะเฉลยให้นะครับมันคือจิ้งจกนั่นเองไม่เคยเห็นไหมครับสังเกตไหมจิ้งจกเมื่อจิ้งจกไปเกาะอยู่กับผนังที่เป็นสีอะไรก็แล้วแต่หรือจิ้งจกอาจจะไปเกาะกับต้นไม้ตัวของมันจะเปลี่ยนสีให้เข้ากับสิ่งที่มันอาศัยอยู่เพราะว่ามันต้องการพรางตัวในการดักจับแมลงทำให้มันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองนะครับ เรามาดูต่อในที่แห้งแล้งพืชปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมโดย มีขี้ผึ้งเคลือบอยู่ที่ใบและลำต้น พืชอาศัยอยู่ในน้ำมักมีต้นอวบเช่นผักตบชวาหรือมีส่วนที่ช่วยพืชลอยน้ำได้เช่นผักกระเฉดมีนวมเห็นรู้จักนวมไหมลูกนวมก็สีขาวๆที่อยู่บนผักกระเฉดที่อยู่รัดอยู่ในผักกระเฉดนะครับอันนี้คือ การที่พืชก็ต้องปรับตัว สัตว์ต้องปรับตัวหรือแม้แต่มนุษย์เองในสถานการณ์แบบนี้ทำไมครับนักเรียนทุกคนก็จะต้อง ปรับตัวจากเมื่อก่อนเรามานั่งเรียนกันในห้องเรียนนะตอนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเรียนทางออนไลน์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนรวมถึงคุณครูด้วย ก็จะต้องทำการปรับตัวให้เข้ากับ ชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ นักเรียนนะครับลอง อ่านกันดูแล้ว ข้อความเหล่านี้คืออะไรนะครับ ให้เวลา2นาที เสร็จหรือยัง อันนี้นะครับในสไลด์นี้ครูจะสรุปให้ง่ายๆเลยเขาบอกถึงพืชแต่ละชนิดนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีการเอาตัวรอดอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ พืชมีโครงสร้างและลักษณะที่เหมาะสมในแต่ละแหล่งที่อยู่ซึ่งเป็นผลมาจากการปรับตัวเพื่อให้ดำรงชีวิตและอยู่รอดได้ในแต่ละแหล่งที่อยู่นะครับ หมายถึงครูบอกต้นกระบองเพชรหนามแหลมๆที่นักเรียนเห็นที่จริงแล้วมันคือใบนะลูกความเป็นจริงแล้วมันคือใบแต่ เนื่องจากว่าในทะเลทรายนั้น ค่อนข้างแห้งแล้งพืชจึงต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้สามารถอยู่รอดได้นะครับเปลี่ยนจากใบเป็นหนามนั่นเองนะครับ นี่คือต้นผักตบชวาและต้นโกงกางเห็นไหมครับต้นโกงกางก็ถูกปรับเปลี่ยนให้รากของเขาเนี่ยสามารถยึดกับดินที่เป็นดินเลนดินโคลนดินที่อ่อนนุ่มทำให้ต้นสามารถตั้งตรงได้นะครับส่วนผักตบชวาก็เช่นเดียวกันนะครับมีลำต้นที่อวบกลวงเพื่อจะทำให้มันสามารถลอยอยู่บนผิวน้ำได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับการปรับตัวของสัตว์นะครับนักเรียนเรามาดูกันการปรับตัวของสัตว์ จะแตกต่างไปจากพืชเพราะว่ามีความซับซ้อนของร่างกายและการดำรงชีวิตมากกว่าพืชถามว่าแตกต่างกันยังไงทำไมถึงแตกต่างกันมากมันก็เป็นการปรับตัวเหมือนกันนี่แต่อย่าลืมว่า พืชนั้นมันไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้ครับแต่สัตว์หรือสิ่งมีชีวิตนะครับมันจะสามารถเดินทางหรือว่าขยับปรับเปลี่ยนไปได้นะครับหรือแม้แต่สร้างเซลล์ต่างๆมากขึ้นมากว่าพืชได้เช่นเดียวกันครับ มาดูนี่คือลักษณะของหมีขั้วโลกหรือหมีที่อาศัยอยู่ในเขตอากาศหนาวนะครับจะมีขนและชั้นไขมันที่หนาเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นสังเกตไหมว่าหมีในประเทศไทยหรือหมีในทวีปเอเชียของเราก็แล้วแต่จะมีลักษณะที่แตกต่างก็คือขนเขาจะไม่เป็นสีขาวแล้วเขาจะไม่ค่อยมีไขมันมากเพราะว่าทำไมเอ่ย เพราะว่าในประเทศไทยหรือในทวีปเอเชียของเราเนี่ยหมีที่เราพบเจอนะครับนักเรียนจะเป็นหมีในสายพันธุ์ที่อยู่ในเขตร้อนนะครับขนเขาจึงไม่ค่อยหนานั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของการปรับตัวนะครับ นี่ไงที่คุณครูบอกไปกิ้งก่าเห็นไหมเห็นกิ้งก่าไหมลูก ปรับสีให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเพื่อพรางตัวในการล่าเหยื่อนะครับ นี่คือสุนัข ในเขตร้อน ถ้าเป็นสุนัขในเขต หนาว ก็จะมีขนที่ยาวมากกว่านี้นะครับนักเรียน ยีราฟนะครับยีราฟมีคอยาว เพื่อ ประโยชน์ในการกิน อาหารที่อยู่บนยอดไม้สูงๆนั่นเองนะครับ นี่คือตั๊กแตนใบไม้นะครับเนี่ยนี่คือตั๊กแตนนะลูกไม่ใช่ใบไม้นะครับตั๊กแตนชนิดนี้นะครับ พรางตัวหรือว่าทำรูปแบบให้ตัวเองเหมือนกับใบไม้เพื่อใช้ในการดักจับสัตว์นั่นเองนะครับ ต่อมานกอินทรีมีลักษณะปากแหลมงอนะครับเพื่อใช้ในการฉีกเนื้อสัตว์กินเป็นอาหารได้ ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาครีบของปลานะครับ มีรูปร่างและหางช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำนะครับ เพื่อทำให้เขาสามารถว่ายน้ำและหาอาหารได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับผม วันนี้คลิปของครูพลก็จะจบสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ นี่คือการปรับตัวของทั้งพืชและก็สัตว์นะครับ ให้นักเรียนลองมาศึกษาดูว่าพืชมันมีการปรับตัวอย่างไรถึงทำให้มันนะครับ เอาชีวิตรอดได้ แล้วสัตว์มีการปรับเปลี่ยนปรับรูปแบบตัวอย่างไรถึงทำให้มีการเอาชีวิตรอดได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ